สวัสดีค่ะสไปสวีเดนมาดามนอกเมืองจ้ะพี่น้อง พามากินอีกแล้วจ้ะวันนี้ ขนมจีนน้ำยาจ้ะวันนี้อันข่อยทำขนมจีนน้ำยาอันกะทิจ้ะแต่ว่าทำแบบง่ายๆจ้ะ อันข่อยใส่อันปลากระป๋องจ้ะสามกระป๋องจ้ะ กะสิแซ่บๆนัวๆนะจ้ะเนาะ แซ่บไผแซ่บมันเลยจ้ะพวกครัวไผครัวมันจ้ะ แม่จ้ะเดี๋ยวว่าเฮ็ดน้ำยาแล้วแล้วแหละจ้ะอันนี้กำลังต้มเส้นอยู่ที่สาวเส้นอยู่จ้ะ มาจ้ะมาสาวเส้นขนมจีนกันจ้ะข่อยก็บ่ expert ปานใดหรอกจ้ะก็บ่เก่งเรื่องสาวเส้นอันจับเส้นเพราะว่าจับเส้นแม่นบ่จ้ะข่อยก็จับบ่เก่งหรอกจ้ะก็ว่า เฮ็ดไปพอได้กินเจ้าของนะจ้ะเนาะมาจ้ะ ต้มเสร็จแล้วจ้า ต้มด้วยน้ำร้อน ข่อยต้มประมาณสิบนาทีจ้ะพี่น้อง เป็นขนมจีนของเวียดนามจ้ะขนมจีนอบแห้งของเวียดนามจ้ะ ต้มอยู่สองจับจ้ะพี่น้องก็กินได้หลายมือเติบอยู่หรอกจ้ะ สามสี่คาบไปเลยจ้ะเดี๋ยวสิจับเส้นก่อนนะจ้ะเนาะ พอสวยงามจ้า จับละค่ำละพี่น้องอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวน้อยนอนจ้ะ ข่อยก็เลย พอมีเวลาจ้ะได้เฮ็ด อันเฮ็ด เตรียมอันเครื่องแกงไว้ตั้งแต่เช้าเลยแหละจ้ะ จังมาต้มตอนเที่ยงจ้ะเพิ่งสิมาต้มตอนเที่ยง พอดีบ่ายโมงเพิ่นหลับให้พ่อเพิ่นพานอนคือเก่าจ้ะ ข่อยก็เลยบอกว่าเออขอเฮ็ดแนวกินก่อนเด้อว่าซั่น เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ข่อยเฮ็ดเวียกจ้ะพี่น้อง เทื่อในยามกลับบ้านมาหิวๆก็สิมีแนวกินพร้อมเนาะจังซี่นะ กินมื้อแลงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็กินได้อยู่หรอกจ้ะหลายคาบอยู่กินผู้เดียวเนาะ จับเส้นไปเรื่อยๆ
มาจ้ะ ร้อยเด็ดยอดกระถินจ้ะพี่น้อง ร้อยเด็ดยอดกระถินจ้ะ เด็ดก่อนเนาะ
มาจ้า ขนมจีนน้ำยาเยอะๆยามแลงจ้ะมื้อนี้ สิฟ้าวกินฟ้าวไปคือกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า ดึกแล้ว ย่างนำเด็กน้อยจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาอยู่ให้กินให้แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะ
Du är så glad. Ska vi se, behöver ha lite mer vit färg. Så där. Så vill du se någonting också. Så. Vad vill du ha för färg på ditt hår? Grön. Här har jag lite grönt fluff. Titta vad härligt det är. Så härligt och fluffigt. Så där ska
ใส่น้ำยาหลายจ้ะพี่น้องบ่มีเส้น สงสัยสิได้เติมเส้นจ้ะ
Men det här blir ju hur snyggt som helst. Titta! Och så ska vi ha en liten näsa.
ใบบัวบก
Åh, vad du blev fin. Så. Så där, kompisar. Nu, Bibi, nu är det din tur. Så, så ska jag måla dig. Vit clownfärg. Tycker du också att det kittlas? Okej, så. Det här blir ju jättebra. Det är roligt med ansiktsmålning. Så där, nu kan du se lite också. Och då får du ta vitt clownhår. Nej men Bibi. Så där, Får du inte busa så att du tappar håret. Så där, här har vi lite här. Fint
สาระแหน่ฝรั่งจ้ะพี่น้อง มันหอมบ่คือบ้านเฮาจ้ะ แต่ก็แซ่บอีกแบบนึงอยู่จ้ะ
Din clownnäsa ska du få. Så. Åh, vad fin du blev.
บักเลดิดจ้ะ
Så, istället vi har blivit Pippi.
Det är vi.
Ja, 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 pappa, det är din tur nu. Så där. Ska vi måla dig. Clownvitt. Åh, nyser du? Tyckte du det var så roligt att du nyste?
เดี๋ยวข่อยสิฟ้าวกินนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวสิขอเวลากินก่อนจั่งพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ
Ella, akta ramla.
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นั่นล่ะ Kan du sitta fin
Kompisar.
หนูกินใบบัวบกไหม
Hoppas att ni är nöjda med era fina
กินใบบัวบก ไหม สวัสดีค่ะเนี่ย
clownmålningar och era clownfrisyrer.